รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดยสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพจากธนาคารออมสิน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการหมุนตามโลกหรือ Eyes on Globe วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านศาสตราจารย์ดร.สุรชัย ศิริไกรซึ่งมีความเชี่ยวชาญรอบรู้ในเรื่องของรัฐศาสตร์ วันนี้เราจะหยิบยกประเด็นเพราะเราพูดกันหนาหูเลยว่า geopolitics หรือภูมิรัฐศาสตร์นั้น มันมีปัญหาส่งผลกับ ชาวโลกอย่างไรวันนี้เราไปเจาะลึกเรื่องนี้ว่า จริงๆแล้วเนื้อแท้ภูมิรัฐศาสตร์หรือ geopolitics นั้น ต้องรู้อะไรมีความรู้อะไรที่ควรต้องได้รับ ต้องเข้าใจสักครู่กลับมาครับ เอาละครับช่วงนี้ไปพบกับท่านอาจารย์สุรชัย ศิริไกรครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับที่ร่วมรายการอาจารย์ครับในฐานะ regular commentator ของเราหมุนตามโลกและ Eyes on Globe ผมต้องเรียนถามอาจารย์นิดหนึ่งว่า เอาละโดยทั่วๆไป in general เนี่ยเราเข้าใจละว่า geopolitics ภูมิรัฐศาสตร์มันมียังไง แต่ว่ามันมีทฤษฎีอะไรที่เราควรจะเรียนรู้และลึกซึ้งและเรียนรู้ไปพร้อมๆกันว่าทุกวันนี้มันมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยปัญหาภูมิรัฐศาสตร์เชิญอาจารย์ครับ
ครับครับครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะฮะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ความสำคัญของภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยมีการพูดมานานแล้วนะตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองจนถึงปัจจุบัน
ครับ อ่า ครับ
นะครับประเด็นแล้วก็นักวิชาการที่เราจะต้องพูดถึงนะฮะที่โด่งดังนะฮะ
อืม อืม
อย่างน้อยๆนะฮะในเชิงทฤษฎีเนี่ยก็มีสองท่าน
ครับ
ท่านแรกคือท่านเซอร์ฮาร์ฟอร์ดแมคคินเดอร์
อืม
นะฮะซึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วง 1861 ถึง 1947 ท่านผู้นี้นะครับท่านได้กล่าวว่านะครับมนุษย์นะครับไม่ใช่ครับเป็นผู้ริเริ่ม
อืม
นะครับแต่ว่าธรรมชาติเนี่ยแหละนะครับมีบทบาทสำคัญที่สุด
อืม
นะครับ แล้วก็ท่านจะนะฮะท่านพูดประโยคที่สองตามมาก็คือว่า
ครับ
ธรรมชาติเนี่ยที่ว่ามีบทบาทสำคัญมากที่สุดเลยก็เพราะว่าเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมของมนุษย์
อืม
นะธรรมชาติพูดง่ายๆก็คือนะครับ <coughs> นะฮะธรรมชาติเนี่ยนะครับ
อืม
โดยเฉพาะภูมิรัฐศาสตร์ว่าคุณอยู่ใต้บกคุณอยู่ในทะเลคุณเป็นเกาะหรือคุณมีพื้นที่มากน้อยแค่ไหน
อืม
เนี่ยนะอันนี้แหละครับมีบทบาทในการกำหนด นะฮะ
อืม
พฤติกรรมของมนุษย์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือนโยบายต่างประเทศของประเทศ
อ่า อ่า ครับ
เนี่ยนะครับซึ่งเพราะฉะนั้นก็ถือว่าท่านเนี่ยนะครับเป็นนักวิชาการที่โด่งดังที่สุดนะที่ได้รับการกล่าวอ้างส่วนท่านที่สองนะครับซึ่งมีชีวิตต่อมานะครับแล้วก็ได้พูดนะฮะชัดเจนมากยิ่งขึ้นอีกนะครับนั่นก็คือ
อืม
ท่านนิโคลัส เจสปิกแมน
อืม
นะครับได้พูดไว้นะครับในปี 1944 นะฮะว่า ภูมิศาสตร์ เป็นปัจจัยพื้นฐานที่สุดในการดำเนินนโยบายต่างประเทศของรัฐ
เออ
เพราะมันเป็นปัจจัยที่ถาวรที่สุด นะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ นะประเทศเนี่ยนะฮะจะถูกจำกัดนะฮะด้วย
อืม เรื่องพื้นที่ชัยภูมิและสิ่งรอบด้าน
ทุกอย่าง ใช่
หรือว่าเพื่อนบ้านที่อยู่รอบๆอ่า
ครับเปลี่ยนแปลงไม่ได้
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราจะจำเป็นต้องรู้นะฮะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะหลายคนอาจจะถามว่าเอ๊ะเราที่พูดถึง
อืม อืม อืม
ว่า ความสำคัญของภูมิศาสตร์เนี่ยมันหมายถึงอะไรนะฮะ
อืม
โดยทั่วไปก็จะอธิบายว่า
ครับ
ภูมิศาสตร์นั้นมันหมายถึงนะฮะ สภาพภูมิศาสตร์ของประเทศเป็นภูเขาเป็นทะเลเป็นเกาะเป็นอะไร
ครับครับครับ
แล้วก็หมายถึงระยะทางนะครับหมายถึง
อ่า
สภาพอากาศ
เออ
นะทั้งหมดเนี่ยนะฮะของรัฐเนี่ยซึ่งมันจะมีผลกระทบต่อมนุษย์ในประเทศนั้นๆยกตัวอย่างอย่างเช่นเนี่ยเอเธนเนี่ยก็เป็นมหาอำนาจทางทะเล
ครับ อ่า
นะฮะสปาร์ตาเป็นมหาอำนาจทางบกนะครับแล้วก็อังกฤษเนี่ยนะฮะที่เคยยิ่งใหญ่มาเนี่ยนะครับก็ ประเทศเป็นเกาะ เพราะฉะนั้นก็มีมหาอำนาจก็คือสามารถยึดครองนะฮะประเทศต่างๆ ที่เรือไปถึง
อืมอืม อืม
นะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยรัสเซียหรือเยอรมัน
อ่า
นะเนี่ยเป็นประเทศที่ถูกล้อมรอบโดยศัตรูหมดทางบก
อ่า อ่า
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าผู้นำของรัสเซียในอดีตตลอดเวลาพยายามจะหาทางออก ว่าทำไงถึงจะได้ แหก <laughs> นะฮะ
อืม
วงล้อมของศัตรูนี่ออกไปได้
อืม
แล้วโดยเฉพาะถ้าผู้นำของเยอรมันที่มีความ อำนาจมากนะฮะมีความทะเยอทะยานมากเนี่ยก็พยายามนะครับที่จะไปตีรัสเซีย
อืม
นะฮะรัสเซีย เพราะฉะนั้นเราจะเห็นนะครับสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะ
อืม
วิลเลียมไกเซอร์ก็ไปตีรัสเซีย
อืม
สงครามโลกครั้งที่สองฮิตเลอร์ก็ต้องไปตีรัสเซีย
อืม
และทั้งสองคนเนี่ยไปทางไหนรู้ไหมครับ ต้องผ่านยูเครน เพราะเมื่อก่อนยูเครนของประเทศของรัสเซียมาก่อน
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
แล้วทำไมต้องเป็นยูเครนด้วย ก็เพราะว่าถ้าเราดูแผนที่นะครับ
พรมแดนติดกัน
ยูเครนเนี่ยนะเป็นพื้นตอนถ้าพูดตอนนี้นะยูเครนเนี่ยเป็นประเทศที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดนะและอยู่ทางกลางทวีป
อืม อ่า ครับ
แล้วก็เป็นประเทศที่ว่านโปเลียนไปตีรัสเซียก็ต้องผ่านยูเครนเพราะยูเครนเนี่ยเป็นพื้นที่ราบ
เออ เป็นพื้นที่อืม
เป็นพื้นที่ราบทั้งบนทั้งใต้
และเป็นเรียกว่าเป็นพื้นที่ที่เชื่อมกับตะวันตกใช่ไหมครับ
เชื่อมไปถึงรัสเซียง่ายที่สุดต้องผ่านยูเครนคือผ่านโปแลนด์ไปยูเครนแล้วก็
อ่า ครับ อ่า อ่า ไปถึงเยอรมันเลยอ่า
ถึงจะเข้ารัสเซีย ถึงรัสเซียถึงมอสโกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จึงเป็นนะฮะคนที่เรียนประวัติศาสตร์หรือผู้นำของรัสเซียทุกคน
อ่า ครับ อืม อืม
จึงให้ความสำคัญว่ารัสเซียยูเครนเนี่ย นะทิ้งไม่ได้เลย
เออ
เพราะว่าศัตรูในอดีตเนี่ยจะตีรัสเซียต้องผ่านยูเครนมาทั้งสิ้นนะครับเห็นหรือยังมันไม่ใช่เป็นรัฐกันชนมันเป็นรัฐที่ล่อแหลมที่สุด
อ่า เป็นกันชนอ่ะ อ๋อ
นะฮะล่อแหลมที่สุดเพราะมันเป็นช่องว่างที่ล่อแหลมที่สุด
อ่า
เพราะว่าถ้าจะไปทางเหนือหรือทางใต้เนี่ยทางใต้คุณต้องมาทางทะเลดำทางเหนือคุณก็ต้องผ่าน
ตอน อืม
มีภูเขามีอะไรต่ออะไรเยอะแยะเข้าทางยูเครนเนี่ยสะดวกที่สุดเป็นที่ราบ
ครับ เออ เออ มันเป็นที่ราบเข้าที่สุดอืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย
แล้วก็เชื่อมใกล้ที่สุดกับตะวันตกด้วยอ่า
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็น
โปแลนด์แล้วก็เป็นเยอรมนีเออ
ใช่ ใช่ฮะนักทฤษฎีรัฐศาสตร์อย่างแมคคินเดอร์เนี่ยนะครับ
อืมอืม
ได้วางทฤษฎีหรือพูดชัดเจนเลยนะครับว่า
ครับ
แล้วถ้าคุณบอกว่าภูมิศาสตร์ที่สำคัญเนี่ยแล้วตรงไหนที่สำคัญที่สุด
เออ
นะฮะแมคคินเดอร์นะครับก็พูดถึงว่าดินแดนภูมิศาสตร์ที่สำคัญที่สุดก็คือดินแดนที่เราเรียกว่ายูเรเชีย
อ่า
ยุโรปหรือเอเชียรวมกันยูเรเชีย
กับเอเชียอืมอืมอืม
นะเขาบอกว่านี่คือดินแดนที่เป็น pivot area
เออ
หรือดินแดนที่เป็นหัวใจ ของโลกนะฮะเพราะว่าแมคคินเดอร์เนี่ยบอกเลยนะครับว่าถ้าประเทศไหนหรือใครเนี่ยยึดดินแดนยูเรเชียได้
เออ
นะฮะคนนั้นจะยึดนะฮะเอเชียยุโรปทั้งหมดได้
โอ้ ที่เหลือง่ายละ
นะฮะ
อืม
แล้วถ้ายึดได้นะครับคุณจะเป็นเจ้าโลก
เออ
นะฮะคำกล่าวอ้างที่โด่งดังที่สุดของแมคคินเดอร์นะครับที่นักเรียนจะต้องอ้างกันอยู่เสมอเลยท่านพูดว่านะใครก็ตามนะครับ
ครับ ครับ อืม
ถ้าปกครองยุโรปตะวันออก จะมีอำนาจเหนือ ดินแดนที่เขาเรียกว่าหัวใจ
อืม
heartland
อืม
และใครก็ตามที่ปกครองสามารถปกครองดินแดนที่เรียกว่า heartland หรือหัวใจของโลกเนี่ยนะครับนะฮะก็จะมีอำนาจเหนือเกาะโลก เกาะโลกก็คือยุโรปเอเชีย
อืมก็คือยูเรเชียเนี่ย
ยูเรเชีย
อืม
และข้อใครก็ตามที่ปกครองเกาะโลก
อ่า
คนนั้นนะครับจะปกครองโลก
อ่า
นี่ครับสามประโยคที่ขึ้นชื่อของแมคคินเดอร์
อ๋อ
นะฮะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมอยากจะเสนอ คาถาชีวิตง่ายๆครับ ลืมอดีต จะลดปัญหาในอนาคต ท่านผู้ชมครับ เชื่อไหมครับว่าโลกเราวันนี้ที่มีปัญหาอยู่กันทุกวันนี้เป็นเพราะมนุษย์ไม่ยอมลืมอดีต อดีต ไม่ว่าจะเป็นของตัวเอง ครอบครัว ชนชาติ บรรพบุรุษ ถ้าเกิดเรายึดติดกับอดีต ปัญหาก็จะไม่หมดไป ปัญหาในปัจจุบันหรือปัญหาในอนาคตนั้น ล้วนแต่เกิดจากการที่เรา เป็นคนยึดติดผูกติดกับอดีตนั่นเอง ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่า ถ้าเรานั้น วันนี้ถ้าเราจะบอกว่า เรา forget and forgive ก็คือหมายความว่าลืม ไม่นึกถึงมัน แล้วก็ forgive ก็คือ อโหสิกรรมให้กันแล้ว ปัญหาในอนาคตก็จะน้อยลง วันนี้มีปัญหา รบกันในตะวันออกกลาง นะครับรบกันในที่ไหนที่ไหนก็แล้วแต่ลองกลับไปดูนะครับเบื้องหลัง ของที่มาของการ รบกันต่อสู้กันนั้น ล้วนแต่มีเรื่องในอดีตทั้งสิ้น ถ้าเกิดว่าอดีตของเรานั้น เรา ลืมมันไม่เก็บ นะครับไม่ใส่ใจมัน นะครับอโหสิกรรมให้มัน ทุกท่านเชื่อไหมครับว่า จิตใจเราก็จะสบาย ความบาดหมางความคับแค้นก็จะน้อย สิ่งเหล่านั้นนะครับ จะทำให้เรานั้นสบายใจ แล้ว เมื่อเราสบายใจเราก็จะมีความสุข เมื่อเรามีความสุขเราก็จะไม่เป็นคนสร้างปัญหา ผมนั้นเป็นคนที่ ไม่เอาอดีต นะครับ มา เป็นเงื่อนไข มาเป็นความจำผมพยายามลืมผมพยายามที่จะ forget and forgive นะครับฉะนั้นการที่เราอยู่กับปัจจุบันที่กำลังเดินไปสู่อนาคตนั้นย่อมจะมีความสดใส มีความสุข มีความเชื่อมั่น ว่าเรานั้น จะไม่มีปัญหาอะไร เพราะ เราไม่คิดถึงปัญหาในอดีต แล้วผมก็เชื่อนะครับว่า มนุษย์ทุกคนในโลกนี้นั้นถ้าเกิดไม่ยึดติดกับอดีตไม่เอาปัญหาในอดีตมาเป็นที่ตั้งลืมมันทั้งหมดเลยแล้วมุ่งหน้าเดินไปข้างหน้าอย่างเดียวโลกทั้งโลก นะครับสังคมทั้งสังคม ก็จะมีแต่ สันติภาพ สังคมทั้งสังคมก็จะมีแต่ความสุข แล้วเมื่อมีความสุขใครจะได้ ก็คือตัวเราล่ะครับ คนที่จะได้ประโยชน์ที่สุดก็คือตัวเรา ฉะนั้น หลายๆคนนั้นเข้าวัดเข้าวาเพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะหาความสงบสุขแต่ถ้าความสงบสุขอันนั้น นะครับจะเกิดขึ้นได้อย่างไรในเมื่อใจของเรานั้นยังมีอดีตที่เรายังคับแค้นที่เรายังเป็นทุกข์นั่นเองขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือยูเรเชีย ซึ่งเราอาจจะเห็นนะฮะในภาพนี้นะครับในภาพนี้คือยุโรปกับเอเชีย
อืม ครับ อ่า
นะฮะแล้วดินแดนขอบนอกนี่เป็นดินแดนรอบนอกนะฮะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ความสำคัญของอันเนี้ยจึงมีบทบาทมีอิทธิพลมากต่อนักการเมืองทั้งในยุโรปนะฮะโดยเฉพาะต่อฝรั่งเศสแล้วก็ต่อเยอรมัน
อืม ครับ
เพราะเราเห็นว่าในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเนี่ยนะครับ เราเยอรมันเนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือนโปเลียน
อ่า
ตีรัสเซียก็ต้องผ่านทางยูเครน
ครับ อ่า
นะฮะเยอรมันนะฮะในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งจะตีรัสเซียก็ต้องผ่านโปแลนด์แล้วก็มาหา
นี่จะชัดเลยว่า
ยูเครนและรัสเซียชัดเจน
ชัดเจนคือปัญหาภูมิรัฐศาสตร์มันชี้ชัดเลยว่า
ครับ ชัด
มันเป็นทางที่สะดวกที่สุด
ใช่คือ
ที่ยุโรปจะเข้าตีว่างั้นหรือใครก็ได้ที่เข้าตีต้องมาทางนี้ที่เหลือไปเป็นภูเขาเป็นอะไรที่
ใช่ ใช่ ครับ ใช่ใช่
ยากลำบาก
ใช่เพราะฉะนั้นลักษณะพื้นที่
และอากาศรัสเซียนี่ค่อนข้างจะหนาวจัดจริงๆนะฮะ
ใช่ทางเหนือนี่หนาวจัด
เพราะฉะนั้นจะเดินทัพเดินอะไรนี่โอ้โหเป็นเรื่องสมัยก่อนนี่เป็นเรื่องที่
ลำบากมากนะเสบียงอาหารอะไรต่ออะไรเนี่ยลำบาก
เออ เออเออเออ
เพราะฉะนั้นคุณจะต้องหาช่องที่มันเดินได้สะดวกสะดวก
อ่า สะดวกที่สุด
นะฮะก็คือนี่แหละครับทางผ่านทางยูเครนนี่แหละ
นี่คือว่ายูเครนทำไมถึงมีความสำคัญและเป็นหัวใจของยุโรปด้วย
มันเป็นคืออย่างนี้มันเป็นหัวใจว่าเป็นดินแดนที่เป็นหัวใจของโลกเขาเรียกว่า heartland
อืม อ่า อ่า
เพราะใครก็ตาม
เออ
ถ้ายึดดินแดน heartland ตรงนี้ได้
อ่า
คุณจะเป็นเจ้าโลก
เออ ก็คือ
นะครับ ใช่ที่เรา
ยูเรเชียได้ยุโรปทางเอเชียด้วยกันเลย
ครับคือยุโรปกับเอเชียนะฮะหมายถึง
เออ
ดินแดนนะยุโรปเอเชียที่ต่อกันเนี่ยนะครับส่วนบน เพราะว่าดินแดนเหล่านี้คุณจะเห็นว่าเป็นแดนที่อุดมสมบูรณ์
อืม ครับ
นะอะไรต่ออะไรเนี่ยถ้าคุณยึดได้นะครับคุณจะครองโลก
อืม
เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นนะว่าในอดีตนะครับนโปเลียนเยอรมันฮิตเลอร์อะไรเนี่ย
อืม
ต่างพยายามที่จะยึดยูเรเชีย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้กระทั่งในปัจจุบันเอาละครับเราจะเห็นว่าแนวคิดเนี่ยนะครับ
อืม
มันยังคงทันสมัยตลอดมาเพราะว่าเราก็จะเห็นนะครับว่านักวิชาการรุ่นใหม่ของสหรัฐคนที่มีชื่อเสียงมากที่สุดนะครับ
อืม
นั่นก็คือท่านอาจารย์เบซิสกี้นะครับซึ่งท่านเคยเป็นที่ปรึกษาของสภาความมั่นคงของสหรัฐในช่วงปี
ครับ
1977 ถึง 81 ท่านก็ตั้งข้อสังเกตเลยนะครับว่า
ครับ
ถ้าปราศจากยูเครนแล้วรัสเซียจะยุติการเป็นมหาอำนาจในยูเรเชีย
โอ้
เห็นไหมถ้ารัสเซียไม่มียูเครน
อืม
นะเพราะเราเห็นว่าเบสกี้นี่เป็นนักวิชาการอเมริกัน นะก็เป็นศัตรูกับรัสเซียเพราะฉะนั้นก็เลยท่านเลยบอกว่า ถ้าใครไปยึดยูเรเชียถ้ารัสเซียไม่มียูเครนเนี่ยรัสเซียก็จบ
อืมคล้ายๆว่า เหมือนกับคนที่ ไม่มีแขนมีขาไปเลย
ใช่
อื
ครับนะฮะคุณจะเป็นมหาอำนาจไม่ได้
ม อืมเพราะนั้นถึง
เพราะ
รัสเซียถึงยอมไม่ได้ที่สหรัฐจะเข้าไปบทบาทเรื่องเอายูเครนเข้าไปอยู่เป็นเนโต
ใช่ใช่ครับ
เรียกว่าเป็น
อันนี้สำคัญที่สุดเลย
เหมือนกับตีกรอบล้อมเลยอ่ะเชิญต่อครับ
ครับ แล้วก็เราจะเห็นนะครับไอ้ด้วยแนวคิดแบบนี้ที่ มีมาตั้งแต่ประวัติศาสตร์นะครับ
อืม
เกือบ200 ปีเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันจะมีอิทธิพลต่อแนวคิดต่อผู้นำปูตินของรัสเซียเนี่ยมากเลย
ครับ อืม
เพราะเราจะเห็นว่าปูตินเนี่ยนะฮะก็เชื่อ 100% นะฮะเหมือนกับผู้นำของยุโรปหลายๆประเทศว่า
อืม
ถ้าคุณเป็นว่าคุณเนี่ยจะต้องรักษาเนี่ยไอยูเรเชียเนี่ยให้ได้
อืม
เพราะเราก็จะเห็นนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ ยูเครนเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียนะแต่ว่ามาแตกเป็นอิสระ
อืม ในจะเป็น ในเป็นเครือสหภาพโซเวียตอยู่ตอนนั้นอ่ะ
ใช่ นะมาแตกออกไปในปี 1991 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่าจะแตกไปแล้วเนี่ยนะครับในอดีตถ้ายูเครนเนี่ยมีผู้นำที่เราเรียกว่าสนับสนุนรัสเซียอันนี้ก็จะทำให้รัสเซียเนี่ยนะฮะมีความอุ่นใจ
อืม อืม อืม
นะครับแต่เมื่อใดก็ตามถ้าผู้นำของยูเครนเนี่ยหันไปหานาโต้ศัตรูของรัสเซียรัสเซีย
อืม
ยอมไม่ได้เด็ดขาด
อืม
นะครับ
อันนี้คือเราพูดให้เข้าใจภาพที่จำเป็นนะ
และที่ ครับ
ว่าทำไมทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างฝ่ายต่างออมชอมไม่ได้ยอมไม่ได้
ครับ
แต่ท้ายสุดเนี่ยการเจรจาเริ่มจะ เรื่องของการที่จะเป็น neutrality เป็นกลางแล้ว ที่จะไม่ยอมให้
ครับ
ยูเครนเข้าเป็นสมาชิกเนโตอันนี้ก็จะทำให้สถานการณ์มัน
ครับ
เริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีครับเชิญต่อครับอาจารย์ครับ
ครับ แต่ก่อนจะถึงประเด็นนั้นนะฮะยังมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับนะฮะส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งของยูเครนนะฮะก็คือคาบสมุทรไครเมีย
อ่า อ่า ครับ ครับ อ๋อไครเมีย
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเป็นของรัสเซีย
อืม อืม
นะครับแต่ว่ารัสเซียเนี่ยเมื่อแบ่งยกไปให้กับยูเครน
อืม
แต่เพราะฉะนั้นผมเมื่อมาถึงยุคปูตินเนี่ย
อืม
นะก็เริ่มไม่ไว้ใจนะฮะนาโต้
อืม อืม
นะฮะไม่ไว้ใจยูเครนเพราะอะไร ประเด็นก็คือว่าเมื่อสหภาพโซเวียตเนี่ยล่มสลายไปเพราะว่าเศรษฐกิจใช้ไม่ได้พังยับเยินในปี
อืม
1990-91 นะครับยูเครนก็เป็นอิสระนะครับ
สมัยกอร์บาชอฟแล้วก็เป็นเยลซิน
ครับ ประเด็นคืออะไรเมื่อโซเวียตล่ม เราจะว่าก่อนที่โซเวียตล่มสลายเนี่ยเราจะเห็นว่าฝ่ายตะวันตกเนี่ยนะคือฝ่ายนาโตอเมริกายุโรปเนี่ยก็ตั้งองค์การนาโตขึ้นมาเพื่อที่จะต่อต้าน
อืม
แข่งกับรัสเซียซึ่งรัสเซียก็มีองค์การ
Warsaw Pact
ความร่วมมือคือ Warsaw Pact
อืม อืมอืม
แต่ที่ประเด็นก็คือว่าเมื่อโซเวียตเนี่ยล่มสลายแตกกระจายไปเนี่ยนะครับในปี 1991 Warsaw Pact ก็ล่มสลายไปด้วย
ก็หายไปด้วยอืม
แต่นาโต้ทำไมยังอยู่
อืม
ในเมื่อรัสเซียไม่ได้เป็นศัตรูอีกแล้วแต่นาโต้มีไว้ทำไม
อืม
นี่คือคำถามของปูติน
อืม
นะในเมื่อเราไม่ได้เป็นศัตรูคุณแล้วแล้วเราก็ไม่มีกำลังที่จะไปบุกนาโต้เข้าใจยัง
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เนโต้ก็ต้องรู้ว่า
ต้องตอบคำถาม
สหรัฐก็คือพี่ใหญ่ของเนโต้เพราะฉะนั้นนี้
ครับอาจารย์ก็ต้องดู
ก็เป็นประเด็นที่ต้องทำความเข้าใจให้เกิดขึ้นนะ
ใช่ไหมฮะ ครับครับ
ไม่ฉะนั้นก็ยังเป็นเรื่องที่คาใจกันอยู่นี้แหละ
ครับ
นะครับประเด็นของภูมิรัฐศาสตร์อันนี้เนี่ย มิน่าล่ะผมถึงเห็นว่าเวลาเขาดู นโยบายต่างประเทศเพราะเจ้าตัวภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยเป็นตัวที่กำหนดนโยบายต่างประเทศของประเทศนั้นๆที่สำคัญที่สุดอันหนึ่ง
ที่สำคัญอันหนึ่งที่คุณละเลยไม่ได้
เนื่องจากสภาพภูมิประเทศล้อมรอบเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วเขาถึงต้องดูตัว เวลาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับผู้นำประเทศคือเบอร์หนึ่งตัว president หรือ prime minister นายกรัฐมนตรีเนี่ยแล้วก็รัฐมนตรีต่างประเทศสองอันเนี่ยเขาจะต้องดูควบคู่กันไป
ดูนโยบายนะว่าเป็นอย่างไรครับ
นโยบายอันนี้สองคันเนี่ยเขาจะต้องยึดเบอร์พวกนี้
ครับ
เห็นนะอันนี้คือถือเป็นการเชื่อมต่อที่
ใช่
ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพชัดเจนนะครับวันนี้ต้องกราบคุณท่านอาจารย์สุชัยเป็นอย่างสูงครับ
ใช่ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือความสำคัญคุณค่าที่เรียนรู้ ภูมิรัฐศาสตร์หรือ geopolitics อย่างลึกซึ้ง และด้วยความเข้าใจ วันนี้ ดีใจมากที่อาจารย์สุชัยมา ชี้ชัดลงไปว่า ภูมิรัฐศาสตร์สำคัญชะไหนนะครับวันนี้ขอบคุณท่านที่ติดตามชมครับดูย้อนหลังได้ที่ Merit TV Fanpage นะครับ MERIT Workspace TV ท่านจะได้ดูทุกตอนที่เป็นสาระเป็นประโยชน์และ มีคุณค่าแก่การจดจำครับ ช่วงหน้าพระอาจารย์วรชรวิธีรอท่านอยู่ในช่วงของหมุนตามธรรมวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
ทุกวันนี้เราอยู่ในโลกยุคโลกาภิวัตน์ลักษณะอย่างหนึ่งของโลกยุคโลกาภิวัตน์ก็คือความเจริญของเทคโนโลยีต่างๆมากมาย สุดยอดเทคโนโลยีอย่างหนึ่งก็คือ โซเชียลมีเดียที่เรารู้จักกันในนามของ Facebook หรือแอปพลิเคชันต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็น Instagram YouTube Google World Wide Web ระบบอินเทอร์เน็ตประดามีที่ทำให้ชีวิตของเรานั้น เข้าถึงข่าวสารข้อมูลได้ทุกเมื่อทุกที่ทุกหนทุกแห่งและทุกเวลาที่เราต้องการ เมื่อเทคโนโลยีเจริญมาถึงขั้นนี้สิ่งหนึ่งซึ่งควรพัฒนาให้เจริญคู่ๆกันไปก็คือสติและปัญญาเพราะอะไร ก็เพราะว่าเทคโนโลยีเหล่านี้จะนำเอาขยะข้อมูลปฏิกูลข่าวสารก็ดีหรือข่าวสารข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงก็ดีไหลผ่านมาหาชีวิตเราทุกวันถ้าเราขาดสติในการบริโภคสื่อขาดปัญญาในการใช้วิจารณญาณในแต่ละวันแต่ละวันเราจะถูกปั่นหัวด้วยน้ำป่าแห่งขยะข้อมูลปฏิกูลข่าวสารที่ไหลมาหาเราอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันไหลมาทุกต้นชั่วโมงไหลมาทุกวินาทีเปิดเมื่อไหร่ก็เจอเพราะฉะนั้น การใช้ชีวิตท่ามกลางข้อมูลข่าวสารมหาศาลเช่นนี้สติและปัญญาจึงจำเป็นมาก ดังนั้นจึงอยากจะบอกพวกเราทุกคนว่าอย่าเชื่อ ในทุกๆข้อมูล ทุกๆข่าวสาร ทุกๆรูปภาพทุกๆถ้อยคำที่มีคนตัดต่อที่มีคนส่งมาถึงเราถ้าเราด่วนเชื่อด่วนตัดสินอะไรง่ายๆเราจะกลายเป็นทาสของข้อมูลข่าวสารไปโดยไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัว พูดสั้นๆอีกอย่างหนึ่งว่าขอให้เราทั้งหลายรู้จักใช้เทคโนโลยีขั้นสูงด้วยภูมิปัญญาขั้นสูงคือมีสติในการบริโภคสื่ออย่าใช้เทคโนโลยีขั้นสูงด้วยภูมิปัญญาขั้นต่ำคือเชื่อไปเสียทุกสิ่งทุกอย่าง